นอนไม่หลับนอนหลับไม่ดี ภูมิแพ้ก่อกวน Atmosphere Sky และ Atmosphere Mini ช่วยได้นะคะ หากคุณมีอาการนอนลำบาก หายใจติดขัด ตื่นขึ้นมาไม่สดชื่น ภูมิแพ้กวนใจ อาจเพราะฝุ่นขนาดเล็กในห้องนอนคุณค่ะ Atmosphere Sky และ Atmosphere Mini เป็นเครื่องกรองอากาศที่กรองได้เล็กที่สุด เล็กถึง 0.0024 ไมครอน ได้ถึง 99.99%ด้วยแผ่นกรอง HEPA H13 และเป็น Better HEPA ไม่ใช่แค่ 0.1 นะคะ 0.0024 ไมครอน กรองได้ละเอียดกว่าเครื่องกรองอากาศทั่วไปถึง 125 เท่า การันตีด้วยผลทดสอบจาก Sleep Score Lab จากสหรัฐอเมริกาในปี 2024 ว่าช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้น หลับสบายตลอดคืน พักผ่อนได้เต็มที่มากขึ้นมากกว่า 80%และนอนหลับลึกนานขึ้นสูงสุด 7%ต่อคืน นอกจากนี้ยังมีแผ่นกรองกลิ่นคาร์บอนกัมมันต์ที่ช่วยกรองกลิ่นและสารเคมีต่างๆในห้อง ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มาลดีไฮด์ โอโซน TVOC มีมอเตอร์คุณภาพสูงจากเยอรมัน ที่มีความทนทานสูงกว่ามอเตอร์ทั่วไป ประสิทธิภาพในการกรองดีเยี่ยม แต่เงียบและประหยัดไฟ เป็นแบรนด์เดียวในโลกที่กล้าการันตี รับประกันความพอใจนานถึง 90 วัน รับประกันคุณภาพนาน 3-5 ปี ทั้งหมดนี้ทำให้ Atmosphere Sky เป็นเครื่องกรองอากาศยอดขายอันดับหนึ่งของไทยและของโลกค่ะ แล้วคุณล่ะ ใช้เครื่องกรองอากาศยี่ห้อไหนอยู่ สนใจข้อมูลเครื่องกรองอากาศเพิ่มเติม ทักมาได้เลยนะคะ